จะเป็นยังไงถ้าเราเป็น noob เบคอน stat แค่หนึ่งมาใช้ผลมังกรในการฟาร์ม มาดูซิว่าจะฟาร์มยากหรือเปล่า
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจ่มแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละ มาต้องจัดหน่อยแล้ว ฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมด สงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้า เติมโคตรเร็วด้วยโห
โห
โคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โคตรดี
โอเคครับ ตอนนี้ผมกินผลมังกรไปแล้วนะครับ และใช่ครับ skill ที่เราใช้ได้เนี่ย เราใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับ แต่ว่า skill นี้เนี่ยใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ นี่ใช้ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะว่า skill แรกของผลมังกรนะครับ เราจะต้องแปลงร่างเป็นร่างไฮบริดก่อนนะครับ ใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะฮะ น่าเศร้าโคตรๆเลยนะครับ เราจะต้องฟาร์มจนกว่าจะมี stamina ถึง สองร้อย นะครับ ถึงจะใช้ skill แรก skill นี้ได้ โอ้โห เดี๋ยวผมจะรับ quest แรกไปก่อนแล้วกันนะ เราจะรับได้แค่ quest เดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟาร์มจากพวกโจรก่อนนะ ต่อยไปครับ โอ้โห โอ้โห โดนต่อยกลับบอกเลยว่าเจ็บหนักมาก เจ็บหนักมากนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห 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 ผมว่าผมตายเรียบร้อยฮะ dash dash โอเค ตอนนี้เรามี stamina ถึง สองร้อย แล้วนะครับ เราสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้แล้ว ว้าว นี่เลยวู้ฮู้โคตรเท่ เท่จัดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูซิว่าเรายังจะฟาร์มยากอยู่หรือเปล่านะฮะ นี่ ฟาร์มอย่างง่ายคุณผู้ชมครับ oh my god ทีเดียวเองนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห สามารถลัดเลเวลได้เลยนะ เอาจริงๆ คุณผู้ชมครับ ฟาร์มง่ายจัดๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองรับ quest สุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ผมคิดว่าเราสามารถทำไหวนะฮะ quest สุดท้ายเหมือนว่าจะเป็น quest ให้ฆ่า Bandit Leader นะฮะ หัวหน้าโจรนั่นเองคุณผู้ชมครับ Bandit Leader ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ จัดการ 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 easy เป็นไง ฟาร์มโคตรง่าย โอ้โห เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปฟาร์มที่เกาะเงือกดูนะครับ โอเค รับ quest ไปครับ ผมจะรับเป็น quest นี้แล้วกันนะฮะ นี่เป็น fishman ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวยกเลิก quest นี้ก่อน นี่ครับ fishman ทั่วไปนะครับ นี่ครับ เฮ้ย ฟาร์มไหว ฟาร์มไหวคุณผู้ชม ฟาร์มไหว ฟาร์มสบายเลยคุณผู้ชมบอกเลย ฟาร์มง่ายเลยนะ เห็นไหม แต่อย่าโดนมอนตีแล้วกันคุณผู้ชม ถ้าโดนมอนตีผมคิดว่า เอ่อ ร่วงแน่นอนครับ ผมลากมาเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความว่องไวในการฟาร์มนะฮะ ผมจะลากมาทีเดียวเยอะๆ โอเค โอเค นี่ครับ หลายๆตัวไปเลยครับคุณผู้ชม ไหวอยู่แล้วฮะ โอ้อย่าโดนตีนะเว้ยน้องชาย โดนตีนี่เกิดใหม่ที่ต่างโลกเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เกิดใหม่จริงๆคุณผู้ชม โอ้โห มอนมันตีแรงนะครับ ฮึสเราสามารถแปลงร่างใหญ่ได้เลยนะ ผมจะแปลงร่างเป็นมังกรร่างตัวใหญ่แล้วกันครับ ฮึบ นี่คุณผู้ชมครับ เชดเคโคตรเท่มา skill แรกเลยครับ เฮ้ย เนี่ยเป็นไง โอ้โห เฮ้ยฟาร์มได้เลยครับเมื่อเราเนี่ยอัพเป็นร่างมังกรตัวใหญ่ปุ๊บนะฮะฟาร์มได้เลยฮะฟาร์มง่ายเลยด้วยฟาร์มแบบโคตรง่ายนะฮะเดี๋ยวลองรับ quest อีกรอบละกันคุณผู้ชมครับมันจะยากเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะไหนดูซิปุ๊บนี่ครับปุ๊บ เนี่ย ทีเดียวนะฮะมอนหายโอ้โหฟาร์มสบายมากโอ้โห ฟาร์มสบายจัดมอนหายหมดเลยคุณผู้ชมโคตรดี ดีแบบ ดีแบบดีมาก oh my god oh my god ผลมังกรนี่ eat the best จริงๆคุณผู้ชมครับในด้านการฟาร์มเนี่ยผมฟาร์ม quest ยากๆในตอนแรกเนี่ยได้แบบสบายเลยนะฮะนี่ถ้าเป็นแบบผลอื่นนี่ผมคิดว่ามันก็อาจจะได้นะแต่ว่าผลมังกรเนี่ยมันปลอดภัยมากๆนะฮะเดี๋ยวเราลองรับ quest สุดท้ายดูแล้วกันนะครับของเกาะอาลองเนาะก็จะเป็น Stronger Fishman นะครับมาลองดูครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับก็จะเป็น Fishman ที่เก่งมากขึ้นนะครับปุ๊บนี่ครับคุณผู้ชมฟาร์มสบายๆนะครับไม่โดนมอนตีเลยคุณผู้ชมสกง skill ได้หมดแล้วนะครับโอ้โหเนี่ยสบาย โอ้โหสบายเกินปุยมุยเฮ้ยเชดโดโคตรคุ้มเดี๋ยวเรามาดู stat ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ stat โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what stat ดาบมันเกิดอะไรขึ้นกันครับคุณผู้ชมช่างมาแล้วกันนะครับ stat ดาบมันแปลกๆมันน่าจะ bug นะฮะ stat ดาบเลยคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเราจะลองไปฟาร์มที่เกาะอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อเข็มทิศนะครับเดี๋ยวผมขอแวะไปซื้อเข็มทิศก่อนละกันซื้อก่อนเลยครับเข็มทิศไอ้ห้าหมื่นครับคุ้มๆครับแล้วก็มาซื้อเพิ่ม quest ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เพิ่ม quest นะครับ อ่าโอเคเสียไป ห้าแสนนะครับแล้วก็ใช้งานไปครับปึ๊บตอนนี้เราสามารถรับได้ทีละสอง quest แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปฟาร์มที่เกาะมารีนฟอร์ดเลยแล้วกันนะครับมาดูซิว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะฮะเซตจุด spawn ไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมกันตายนะฮะตายแล้วจะได้เกิดเลยเดี๋ยวรับ quest มาเลยครับสอง quest นะครับนอนๆอ่าก็จะเป็นค่าซองมารีนนะครับฐานเรือทั่วไปเนาะตอนนี้รับได้สอง quest แล้วนะครับโอเคนี่มอนอย่างเยอะคุณผู้ชม ผมว่าฟาร์มได้นะ นี่ครับเห็นไหมเฮ้ยผมว่าฟาร์มได้ผมว่าฟาร์มได้คุณผู้ชมอาจจะใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าอย่างว่าแหละครับ stat เรามันน้อยเกินเบอร์นะครับที่จะมาฟาร์มตรงนี้เอาจริงเออ stat น้อยมากๆนะครับโอ้โหแต่เฮ้ยมีหนวดขาวโผล่มาด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ไปโผล่โจมตีหนวดขาวอยู่เลยนะครับดังนั้น โอเคเหมือน skill หนวดขาวมันจะกว้างนะครับ โอเค ระวังหนวดขาว skill แค่ตัวเดียวพอนะครับหนวดขาวเดินมาแล้วคุณผู้ชมเราก็ขึ้นสูงหน่อยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมฟาร์มสบายปะ quest เสร็จแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสบายจัดแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองฆ่าหนวดขาวดูแล้วกันนะครับมังกร stat แค่สามสิบห้านะครับมาดูซิว่าเราจะสามารถฆ่าบอสหนวดขาวได้หรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยโดนบอสหนวดขาวฆ่าไปก่อนแล้วกัน อ่าตรงนี้ได้ครับตรงนี้ได้แน่นอนครับ โอเค โอเคเดี๋ยวรอหนวดขาวตายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมน่าจะถึกมากๆนะโอเคครับนี่ไงนี่ไงครับเอ้ยสบายจัดตอนนี้หนวดขาวตายแล้วครับคุณผู้ชมได้เงินมาสองล้านกว่าๆนะครับโคตรคุ้มคุณผู้ชมครับคุ้มจัดนี่เดี๋ยวผมกลับไปซื้อเพิ่ม quest แล้วกันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่แบบดีที่สุดนะครับ ปึ๊บใช้บีครับตอนนี้สาม quest แล้วเนาะอ่ะครบห้า quest แล้วครับคุณผู้ชมครับอันนี้แหละประมาณนี้นะครับวิธีการซื้อเพิ่ม quest ครับถือว่าเหมือนสอนมือใหม่ไปในตัวเลยนะต่อไปผมจะลองไปฆ่าบอสลูฟี่ดูแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับส่งแรงใจให้ผมหน่อยผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับไปเราลองมาฆ่ามอนเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับถ้าฆ่ามอนเล็กไม่ไหวเนี่ยมอนใหญ่ไม่ต้องหวังนะ Mountain Bandit นะครับเป็นโจรน้องโจรซีน่าไม่ใช่ครับ ว่าไปเรื่อยคุณผู้ชมนี่ลองฟาร์มดูลองฟาร์มดูคุณผู้ชมถึกอยู่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถึกนะครับ ถึกเลยถึกเลยโอ้โห skill อื่นด้วยอะเพื่อความว่องไวครับ เอาแบบครบทุก skill โหจะว่าไป skill เนี่ยถึงบอสลูฟี่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ขนาด skill แค่ตรงนี้นะ skill ถึงบอสได้ยังไงวะเนี่ยโอเค อุ้ย เหลือมอนอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอเคเรียบร้อยครับได้มาแปดล้านนะฮะคุณผู้ชมแค่นี้ก็รวยแล้วจริงๆเดี๋ยวลองฆ่าบอสลูฟี่ดูแล้วกันนะนี่ครับบอสลูฟี่นะฮะโอเคมาบอสลูฟี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินมาดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยที่เราฆ่าลูกกระจอกนะครับโดนลูกหลงไปเยอะหรือเปล่าก็โดนลูกหลงไปเยอะอยู่นะปุ๊บจากนี้ได้ปะผู้ชม มันจะใช้หมัดยางยืดโดนเราปะไม่โดนด้วยคุณผู้ชม แสดงว่าเราใช้ได้ครบทุก skill เลยนะ เฮ้ยง่ายมาก โอเค โอ้ โอเคครับตอนนี้ผมก็ฆ่าบอสลูฟี่หมวกฟางจนตายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมได้เงินมาสิบสี่ล้านหรือเปล่าวะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะฮะโอเคครับขอสรุปเลยละกันนะฮะสำหรับผลมังกรนะครับถ้าหากน้องๆคุณผู้ชมนะอยากจะใช้ผลมังกรตั้งแต่ stat แค่หนึ่งนะฮะพี่บอกเลยตรงนี้ว่าโคตรจะแจ่มและโคตรจะฟาร์มง่ายนะฮะมันฟาร์มง่ายจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับและสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะฮะฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆแล้วก็อย่าลืมครับฝากกันกด subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ